มาดูอีกหนึ่งนางเอกที่โอ้โหหลังจากที่ เปิดประเทศกัน
อืม
ได้ออกไปท่องเที่ยวกันแล้วเนี่ยนะคะเดียร์น่าฟริโป้ค่ะก็ถือโอกาสนี้เดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาหลีใต้กันบ้างนะคะหลังจากที่ปิดประเทศกันไปนานเพราะว่าโดนโควิด -19 กันไปเนี่ยนะคะล่าสุดพอไปเที่ยวเกาหลีปรากฏว่าเจอความน่ารักของลิซ่า BLACKPINK ซึ่งเราก็ รู้กันอยู่แล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความสนิทสนมกันคือเดียน่าก็รู้ว่าลิซ่ามีงานต้องออกทัวร์คอนเสิร์ตก็ไม่ได้ไปอะไรกับน้องแต่ลิซ่าเองอ่ะในความน่ารักของเธอเธอเห็นเดียน่าโพสต์ IG ว่าตอนนี้อยู่เกาหลีรีบแบบส่งข้อความถามพี่สาวเลยว่าตอนนี้พี่อยู่เกาหลีเหรอแล้วมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้เลยค่ะนี่น่ารักมากจริงๆเราก็จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะหลังจากที่ลิซ่า BLACKPINK เนี่ยมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาเดียร์น่าฟริโป้เที่ยวหลายคนก็กรี๊ดสนั่นให้ความน่ารักของสองสาวนี้เลยล่าสุดค่ะรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ของช่อง 3 ก็ได้เปิดเผยถึงบทสัมภาษณ์ของเดียร์น่าที่ไปแจกลายเซ็นนะคะกับการแจกปฏิทินของช่อง 3 บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ plan ว่าจะเจอกันเลยเพราะว่าลิซ่ากำลังยุ่งกับการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแต่ว่าพอลิซ่าเห็นรูปที่เดียร์น่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมว่าอยู่เกาหลีลิซ่าก็ทักถามมาว่าพี่เดียอยู่เกาหลีหรอซึ่งตอนนั้นลิซ่าเพิ่งจะกลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตเลยนะคะ น้องก็แวบมาเจอกันใช้เวลาด้วยกันประมาณสัก 2-3 วันได้ซึ่งเดียน่าก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของลิซ่ามากๆไม่ต้องเดียน่าหรอกเราเองเราเห็นถึงความสัมพันธ์แบบนี้เราก็รู้สึกชื่นใจไปด้วยเนาะ
อืม อืมเขาน่ารักก็ตอนที่มาไทยอ่ะนางก็ไปแบบ
น่ารัก
happy birthday กันไง
ใช่
เนาะไปกินลูกชงลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยไปงานวันเกิด
ต่างคนก็ต่างน่ารักต่างคนก็ต่างให้มิตรภาพที่ดีซึ่งกันและกันนะคะส่วนคอนเสิร์ต
เออ ค่ะ
BLACKPINK 7-8 มกราคมที่จะมาประเทศไทยแล้วก็เล่นที่สนามศุภชลาศัยนะคะเดียน่าบอกโอ้ยกว่าจะกดบัตรได้แม่เจ้าโว้ยต้องบอกว่ากดได้รอบวันที่
อืม อืม
7 เป็นบัตรบนดอย เดียน่าระดับเดียน่า
ไม่เป็นไร บนดอยก็คือแบบว่าบนหน่อยบนอัฒจันทร์เออแต่เขามีจอใหญ่ให้ดูไง
บนหน่อย ใช
อ๋อ
่
ค่ะ
4,800 พยายามสุดๆแต่มาได้แค่นี้จริงๆก็กดจนนิ้วจะกุดซึ่งตอนที่ได้เจอกับลิซ่าก็บอกน้องไปว่ากดบัตรคอนเสิร์ตได้ลิซ่าก็ปรบมือให้เลยบอกว่าโอ้โหพี่เดียเก่งมากๆเลยถึงจองบัตรได้นะคะเพราะน้องเองก็รู้ว่าบัตรคอนเสิร์ตมันกดยากจริงๆเดียน่าบอกว่าเกรงใจไม่อยากไปรบกวนลิซ่าเรื่องบัตรคอนเสิร์ตขอใช้ความพยายามของตัวเองดีกว่าส่วนที่ช่วงนี้ลิซ่าไม่ค่อยสบายเดียน่าก็บอกว่าได้มีโอกาสถามน้องเรื่องนี้เหมือนกันลิซ่าบอกว่ามีอาการเสียงแหบนิดนึงก็ให้กำลังใจบอกให้พักผ่อนเยอะๆซึ่งตอนที่เจอกันก็เหมือนกับอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าทัวร์คอนเสิร์ตเนาะก็ไปทั่ว
เออ อืม เยี่ยม อืม ค่ะ เออแล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ต
ตรงนู้นอากาศเป็นอย่างนี้ตรงนี้อากาศเป็นอย่างนั้นก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
เนาะ แล้วโซนแบบยุโรปอะไรตอนนี้ก็หิมะตกแล้วหนาวติดลบอะไรอย่างเงี้ย
อากาศแห้งๆก็ดูดเสียงเราไปได้นะเพราะว่าเวลาอ่านข่าวเช้ามืดก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
อืมนะคะ เสียงยังไม่ตื่น
เสียงไม่มา เสียงไม่มาเหมือนกัน
เสียงไปนะอันนี้ก็คือเป็นความน่ารักของทั้งคู่นะคะแหมกลับจากทัวร์คอนเสิร์ตมาปุ๊บเห็นพี่โพสต์ปุ๊บถามเลยรีบไปหาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมน่ารัก
คู่นี้เขาน่ารักเขาสนิทกันนะคะก็รอดู 78นะน่าจะมีภาพความน่ารักต่างๆเนี่ยมาฝากเรานะคะแล้วก็ดีใจกับแฟนๆด้วยอะที่กดบัตรติดอะ
อืม ใช่
ก็เนี่ยเดียน่าบอกกดจนนิ้วจะกุด
เชื่อว่าคงจะขิงกันน่าดู
ว่าฉันได้
ฉันได้ วันนั้นวันนี้บัตรตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฝันเพิ่งรู้เพิ่งทราบมานะคะว่าสมมติว่าเรากดได้หลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยากแบบเราเลือกไปวันเดียวใช่ไหมเราจะปล่อยบัตรอะเราต้องแสดงตัวตนด้วยนะว่าเราขายต่อใครอะพี่เอ
อืม อ๋อจริงๆก็ดีเพราะว่าป้องกันปัญหาบัตรผี
โอ้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่
ซึ่งมีมานานมาก
มีบัตรยังมีบัตรยัง
คือ โอ้โหทุกอย่างเลยอะ
อืม
Thailand Only กระทั่งบัตรฟรีก็เป็นบัตรผีได้
อ๋อเหรอ
มีเยอะแยะ
อืมอืมอืม
งานช่องสามสมัยก่อนเนี่ยเยอะมากเลยนะ <laughs> หน้าสนามกีฬา
นึกว่าปั๊มหน้างานเลยมั้งบัตรนะคะ
อื ม